สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำโปรตีนสมูทตี้3สูตรด้วยกันนะครับ เหมาะมากๆสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนะครับสมูทตี้นะครับเป็นทางเลือกต้นๆเลยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเริ่มต้นเป็นวีแกนได้เลยนะครับหากใครกินผักไม่เก่งนะครับผมแนะนำเลยว่าใส่ผักลงไปในสมูทตี้เนี่ยบอกเลยว่ากินง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับเราไปทำสมูทตี้กันเลยครับสูตรที่1เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นสมูทตี้เบอร์รี่นะครับอันนี้ผมซื้อเบอร์รี่แช่แข็งมาในซูเปอร์มาร์เก็ต ใส่ลงไปเลย 1 ถ้วยนะครับบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะครับ ราสเบอร์รี่นะครับต่อมานะครับผมก็จะใช้ ตัวนี้ อันนี้เป็นโปรตีนนะครับเป็น pea protein ก็คือไม่มีถั่วเหลืองนะครับจะเป็นถั่วลันเตาแล้วก็เป็นออร์แกนิก1สกู๊ปนะครับมันจะได้ประมาณ 7.8 กรัมนะที่เขาเขียนไว้นะ ผมใส่สัก2สกู๊ปแล้วกันนะ ใครกินสมูทตี้เป็นอาหารเช้าเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรจะ ให้มันมีโปรตีนด้วยนะไม่งั้นมันจะโหยนะครับแล้วก็น้ำตาลมันจะเหวี่ยงได้นี่ผมใช้นมอัลมอนด์นะครับ1ถ้วยครึ่งแล้วกัน ใส่ลงไป ตัวหนึ่งที่ผมจะใส่นะครับก็คือเป็นผงมากี้นี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เป็นผง superfood นะเป็นผงมากี้อันนี้เป็น option เสริมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ antioxidant อะไรพวกนี้คือดีมากเลยนะ ผงมากี้นะครับใส่ลงไป ใครจะใส่โยเกิร์ตก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวผมลองปั่นดูก่อน อันนี้เป็นสูตรที่1นะครับโปรตีน mix berry บอกเลยว่าถูกใจสาวๆแน่นอนนะครับ antioxidant เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็วิตามินซีสูงมากแล้วก็ อร่อยเข้มข้นมีความ มันนิดๆมีความเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวานนะครับถ้าใครชอบน้ำตาลก็เติมน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมลงไปนิดหนึ่งนะครับใครที่มาสายสุขภาพเนี่ยเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพวกผงหญ้าหวานก็ได้นะหรือจะเป็นพวกหล่อฮังก้วยก็ได้นะครับใส่เป็นเพิ่มความหวานให้กับสมูทตี้ของเรานะครับเบอร์รี่เข้มข้นมาก ผมว่าสูตรที่ผมปั่นเนี่ยเหมาะกับคนรักสุขภาพมากๆเลยนะครับ มันจะไม่ใช่แบบออกในทางหวานหวานสมูทตี้หวานๆสักเท่าไหร่นะครับเบอร์รี่ล้วนๆแล้วก็มีความเปรี้ยวนำมันๆนิดนึงจากนมอัลมอนด์นะครับอันนี้ผมใช้นมอัลมอนด์นะใครต้องการอยากจะได้แบบรสชาติที่แบบว่าเปรี้ยวนำแล้วก็กลมกล่อมหน่อยนะผมแนะนำว่าเราควรใส่พวกโยเกิร์ตถั่วเหลืองโยเกิร์ตอัลมอนด์ก็ได้นะครับให้มันมีความเปรี้ยวหน่อยแล้วก็มีความมันๆนิดนึงผมว่าจะทำให้เบอร์รี่เนี่ยกินง่ายขึ้นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าโอเคมากๆเลยตัวนี้ พอกินเป็นเบอร์รี่แบบนี้เนี่ยกลิ่นโปรตีนไม่ได้แรงมากนะครับ กินง่ายดีนะครับลองไปทำดูสูตรที่ 1 สูตรที่2นะครับผมตั้งชื่อให้ว่าเป็นFreshy Banana แล้วกัน เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรแบบออกความสดชื่นสดชื่นแล้วก็เปรี้ยวๆนิดหนึ่งจะไม่ได้ออกไปในทางแบบมันๆสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับนี่คือมะม่วงนะครับที่ผมเก็บไว้ในช่วงตอนกลางปีอ่ะช่วงที่มันออกมาเยอะๆนี่ผมเอามาแช่แข็งนะครับยังมีความสดแล้วก็หอมอยู่เลยนะฮะ ใครกินผลไม้เหลือผมแนะนำเลยนี่แช่ฟรีซไว้อันนี้คือกล้วยหอม ผมดันไปซื้อเยอะเกินนะฮะผมก็เอามา freezer ไว้เนี่ยเอามาทำสมูทตี้อร่อยมากๆเลยนะครับ อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยนะผมใส่กล้วยลงไป1ถ้วยนะครับ นี่ มะม่วงนะครับแช่แข็ง ใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยสับปะรดนะครับสับปะรดก็ครึ่งถ้วยนะ นี่นะครับใส่ลงไป แล้วก็ผมจะใช้เป็นสูตรนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็น coconut sugar ก็คือจะมีออกหวานนิดๆนะฮะเป็นโปรตีนถั่วลันเตาของ KK เหมือนกันใส่ลงไป2สกู๊ป ก็จะได้มีโปรตีนประมาณสัก เข้าร่างกายเนี่ยประมาณสัก15กรัมนะ 14-15 กรัมโดยประมาณ แล้วก็ผมจะใส่เป็นนมโอ๊ตนะครับลงไปหรือนมอะไรก็ได้นะเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ1ถ้วย แล้วก็อีกครึ่งถ้วย ขั้นตอนนี้ใครจะใส่ผง superfood อะไรก็ได้นะจะใส่คูม่าใส่ kale ใส่ spinach อะไรก็ได้แล้วแต่ตามชอบเลยนะครับ ใครกินอันไหนได้ก็เลือกเอาตามสะดวกเลยนะครับ เนียนกิ๊บ รสชาติอร่อยนะครับเป็นออกกล้วยๆแล้วก็มีความหวานมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับสูตรนี้ผมแนะนำว่าอาจจะตัดตัวน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะครับมันจะมีความสดชื่นมากขึ้น นะครับใครที่ไม่ชอบออกรสหวานมากนะครับเพราะว่ามะม่วงบางทีเนี่ยมันอาจจะมีความหวานเนาะผมแนะนำว่าเราอาจจะตัดน้ำมะนาวลงไปหน่อยนะครับจะทำให้กินง่ายขึ้นนะครับ เวลากินโปรตีนถั่วเนี่ย ที่มันใส่กับกล้วยกลิ่นถั่วแทบจะไม่มีเลยอ่ะคือกินง่ายมากๆนะครับใครที่ไม่ชอบกลิ่นโปรตีนผงกลิ่นอะไรกลิ่นโปรตีนถั่วอะไรเงี้ย ผมแนะนำเลยนะกินกับกล้วยเนี่ยมันมีความมันมากขึ้นครีมมากขึ้นแล้วก็อันนี้ผมใส่ตัวมะม่วงลงไปเนี่ยมันหอมมากๆเลยนะกลิ่นถั่วนี่แทบไม่มีเลยนะครับ อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวไปดูสูตรต่อไปเลยครับ เมนูที่ 3 นะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่าเป็น Creamy Protein Banana Smoothie นะครับสูตรนี้เนี่ยผมจะใส่พวกผักเคลหรือว่าผักที่เป็นผงเขียวนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมีพวกผงผักออร์แกนิก ผงผักที่เขาสกัดเป็นผงแล้วอะไรเงี้ย ผักที่เขาสกัดเป็นผงๆเนี่ย ก็จะเอามาใส่สมูทตี้พวกนี้นะครับ มันก็เพิ่มสารอาหารแล้วก็เพิ่มประโยชน์ให้กับสมูทตี้ของเราด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับผมใส่สับปะรดลงไปประมาณครึ่งถ้วย ใส่ กล้วยลงไปอีก 1 ถ้วย เกินนิดหน่อยขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ สมูทตี้เนี่ยมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นอะโวคาโดนะครับ ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ ค่อยๆนะ มันจะโดนลูกอะโวคาโดพอดีนะครับ แล้วก็หมุนให้ครบ หลังจากนั้นเราก็บิด ปั๊บ เห็นไหม ผมจะใช้แค่ครึ่งลูก แล้วก็โอ้สีน่ากินมากเลย ส่วนที่เหลือนะครับ ผมจะทาด้วยมะนาวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะแรปเก็บไว้ เนี่ย ทาด้วยมะนาว ให้มันมีกรดเล็กน้อยนะครับ แล้วมันจะไม่ดำนะ แล้วก็แรปเก็บเลยนะครับ ผมก็จะกรีดอะโวคาโดนะครับ แบบนี้ คือทำสมูทตี้เนี่ยมันไม่ต้องกรีดก็ได้นะ แต่ผมแค่ให้เพื่อนๆเห็นว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะกินง่ายๆ แล้วก็ ประหยัดเวลาเวลากินอะโวคาโดนะครับ แล้วก็กรีดแบบนี้ เนี่ยเป็นตารางเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมกินละ แล้วก็ควักเลย ใช้ช้อนควัก นี่เห็นไหม เนี่ยแค่ช้อนควักขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นเต่าๆแบบนี้ละ ใส่ลงไปเลย อะโวคาโดเนี่ยมันมีทั้ง โอเมก้า3 มีทั้งไขมันดีชนิดดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อะโวคาโดเนี่ยถือว่ากินแทนไข่ได้เลยนะ รสชาติมันเหมือนไข่แดงนะ ผมก็จะบีบมะนาวลงไปนิดนึงนะครับ ในสูตรนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น pea โปรตีนที่เป็นกรีนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะผสมพวกผงผักด้วยนะฮะ มันก็จะมี พวกวิตามินและธาตุที่มันมาจากผงผักด้วย ผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ลงไป2สกู๊ป โอ้ย6 1สกู๊ป 2สกู๊ป แล้วก็ผมอยากจะให้มันมีความกรีนมากกว่านี้นะ ผมก็จะใส่ผงเคลลงไปประมาณ1ช้อนชา2ช้อนชาเลยแล้วกัน ผงเคลนะครับ ใส่เพิ่มไป ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใช้เคลที่เป็นผักสดๆก็ได้นะครับ ใส่ลงไปสักประมาณกำมือหนึ่งใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่นมพืชลงไป 1ถ้วย แล้วก็อีกครึ่งถ้วย ใส่น้ำเชื่อมดอกมะพร้าวลงไปนิดนึง Creamy Banana Green Smoothie นี่นะครับ เป็นสูตรที่ผมใส่อะโวคาโดลงไปด้วยนะครับ ก็จะมีความมันจะเข้ากันดีมากๆเลยกับพวกโปรตีนนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เพื่อนๆสามารถใส่ผักเป็นผัก hydro ก็ได้นะ จะใส่ผัก kale ผัก hydro หรือว่าเป็น spinach ผักโขมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปตอนปั่นเลยนะครับ ให้มันมีสีเขียวเนี่ย อันนี้เนี่ยผมใช้เป็นผง kale มันก็เลยจะสีไม่ค่อยเข้มมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ของสดอ่ะมันจะเข้มกว่านี้นะครับ แล้วก็กลิ่นอะไรต่างๆ มันจะชัดเจนมากกว่านี้ด้วย อร่อยครับ กินง่ายมากๆ แล้วก็มีโปรตีนสูงด้วย มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็มาแชร์ 3 สูตรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากับการกินโปรตีนที่เป็นผงนะครับ ผมว่ามันทำให้กินง่ายขึ้นแล้วก็อร่อยแล้วก็มีความสนุกมากขึ้นเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังมองหาสมูทตี้อร่อยๆเอาไว้กินตอนเช้าหรือว่าช่วงออกกำลังกายนะครับ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะฮะ โปรตีนก็เยอะ สารอาหารก็มีทุกอย่างที่ใส่ลงไปเนี่ยมีประโยชน์หมดเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา protein powder หรือผงโปรตีนที่เป็นออร์แกนิกนะครับ ก็ยี่ห้อนี้เลยฮะ KK เขามี 3 รสเลยนะครับ เป็น vegan plant-based ทานได้ แล้วก็เป็น non GMO ด้วยนะ คนที่แพ้ถั่วเหลืองทานได้นะครับ ส่วนใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาแบ่งปันไอเดียสูตรอาหารต่างๆที่เป็นวีแกนให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ